เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนั้นด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดการกดใจและกดติดตามของในตัวเพจ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะเดี๋ยวถึงลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมากดเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้าทำการตามกันได้เลยแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาแล้วอาจจะไม่เป็นสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างก้อนนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะและได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อข้อมูลของเราไปแบบนี้เพื่อเป็นการสมัครหรือหากใครที่มีบัญชี Google ที่มีเอาไว้ได้สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการลงชื่อสมัครผ่านบัญชี Google ที่ไปอยู่ตรงหน้านี้กันก็ได้หรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาได้เป็นนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งาน หรือว่าได้เข้ามาทำการตามกันได้ในส่วนต่างๆตรงนั้นนี้หรือหากท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานไปแล้วอาจจะไม่มีเงินหรือไม่ได้เงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำรายการในตรงนั้นนี้ อ่ะหน้าต่างแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะอย่างที่ได้ว่ากันไปเมื่อกี้เนาะผู้ชมพูดถึงไหนก็แล้วก็ขออภัยกันด้วยเนาะเมื่อกี้ก็มีข้อความเข้ามาเล็กน้อยเนาะอ่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะหน้าต่างแรกเดี๋ยวเผื่อพูดย้ำไปแล้วแต่ก็ขออภัยด้วยเนาะเป็นว่าเนาะหน้าต่างแรกหลังจากที่ได้เข้ามากันแล้วจะเป็นแบบนี้จะเป็นยอดเงินในส่วนโปรไฟล์แล้วที่แยกอยู่ตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้าทำการกันได้ แต่ว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้อาจจะไม่มีกันอยู่แล้วเพราะไม่ได้เติมเงินกันเอาไว้ หรือสำหรับใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมด ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่จุดตรงหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วพอได้กดเข้ามาก็ที่หน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินและสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดชื่อมาที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นที่สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปว่าทำการเติมเงิน หากมีใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินในสามช่องทางนี้ ก็ได้สามารถที่จะมาเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือหากท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้ทำการส่งเฟซกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์ก็อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่จุดต่างๆในเว็บไซต์กันมาได้เลย ก็อาจจะพูดเร็วกันไปบ้างหรือว่าพูดรีบไปหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยเนาะ อ่ะแล้วเวลานะครับมากันแล้วที่หน้าต่างในหัวใจเราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่ต้องการทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่ส่งหมวดหมู่ทีนี้เราก็เลยหาดูส่งหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือ การเพิ่มยอดการกดใจและกดติดตามในเพจ Facebook เขาอยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกันไป พอเราเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่เราก็จะมาเลือกบริการ บริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็จะขอเลือกบริการแรกนี้เลยก็แล้วกัน แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้ทีนี้เรานำมากดที่หน้าเพจของเราเนาะเพื่อทำการเข้าลิงก์ แล้ววันนี้ของเพจ Facebook ของเรากันมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่เราต้องการทำมาเพิ่มกันไป แล้วก็พอได้เสร็จทางลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วแบบนี้ทีนี้เราได้ไปกดสั่งซื้อกันไม่ได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไม่ได้แล้วแบบนี้ในส่วนของซื้อของเราเขาที่มีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูหน้าแบบนี้เลยเนาะและแถมในส่วนของซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดด้วยกันได้ด้วยแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าบอร์ดสั่งซื้อแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างในการแจ้งบอกยอดออเดอร์ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเช็คเข้ามาดูกันได้แบบนี้ อย่างออเดอร์ได้ทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่ารอดำเนินการเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็รอหรือก็เช็คกันไปได้แบบนี้เลยหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีขึ้นมาแบบนี้เพราะเกิดมีปัญหาในด้านการใช้งานหรือการสั่งซื้อสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานไปแล้วในตรงเว็บไซต์อาจจะมีปัญหาและเกิดขัดข้องก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนั้นนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างของตัว แล้วพอได้กดเข้ามาก็เลยที่ในส่วนหน้าต่างของตัวที่ตรงด้านนี้เราทีนี้หน้าต่างของนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วว่าทำการแก้ปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้หนึ่งกันได้แค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดมีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องกันไป แล้วก็พิมพ์แก้แล้วก็พิมพ์แก้ปัญหาที่เราอยากจะสอบถามหรือแก้แล้วก็พิมพ์ตรงด้านนี้เนาะแล้วพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วตรงส่วนงานนี้ทีนี้เราก็จงตัวตอนนี้ง่ายๆจะเป็นการแก้ปัญหากันได้แล้วนะคะแต่ท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานอาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไร แต่เราสนใจที่จะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนจากเขารู้จักเว็บไซต์นี้ดูเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนจากของเราคนได้แบบง่ายแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน กดกลับมาเนาะ อ่ะแล้วได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนตรงหน้านี้เราจะมาแนะนำเพื่อนหรือคนจากของเราเราก็จะแนะนำมันได้ง่ายเลยแค่ได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของเรา และก็ให้เพื่อนหรือคนจากของเราเขากดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ไปเลยง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนจากของเรากันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือว่าถ้าหากมีใครได้เข้ามาใช้งานหรือได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์หรืออยากจะรู้ยอดกันมากกว่าว่าหลังจากการสั่งซื้อกันไปแล้วยอดขึ้นมาหรือยังหรือไม่เป็นยังไงก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้ที่ในส่วนของเพจ Facebook ของเราว่าตอนนี้ยอดเขาขึ้นมาหรือยังหรือจะเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับมารีหน้าจอดูกันเนาะ อ่ะเหมือนยอดจะยังไม่ขึ้นทันทีขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราคอยนั่นจะรอกันไปนะเพราะในการสั่งซื้อบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะไม่ขึ้นแล้วจนถึงเวลาจำนวนที่กำหนดเราก็ขึ้นมาทีเดียวหรือว่าบางทีสั่งซื้อกันไปอาจจะขึ้นทีละหนึ่งทีละสองแล้วก็ขึ้นมาจนครบหรือบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วขึ้นมาสักครึ่งนึงก่อนแล้วอีกครึ่งนึงก็ขึ้นมาสมทบหรือว่ายังไงเนาะไม่ว่าจะสั่งซื้อแล้วจะขึ้นแบบไหนหรือว่ายังไม่ขึ้นอะไรยังไงเราก็ต้องรอกันไปก่อนแล้วรอเช็คกันไปก่อนไม่ต้องไปใจร้อนเดี๋ยวเราก็จะรอเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่คลิปมันยาวเกินไปหรือเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาของท่านผู้ชมหรือว่ายังไงก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่ากำลังการเพิ่มขึ้นมาจนใกล้เยอะขึ้นมาแล้วกัน เอาละแล้วไปเป็นมันแต่เมื่อกี้เนาะเพื่อแนะนำการซื้อกันไปแล้วก็ต้องรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดกดใจแล้วกดติดตามเพจของ Facebook ของเราเขาได้เพิ่มมาจนครบจำนวน100ที่เราได้สั่งซื้อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันเป๊ะๆแล้วเนาะและแถมมีขั้นตอนในการทำง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อแบบท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามหรือว่ายังไง ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่แปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเลือกเข้าทำตามกันได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยเนาะอย่างที่ว่ากันไปหรือจะหากว่าแจ้งไปหรือจะหากว่าเช็คเอาไปแล้วเกิดมีปัญหาแล้วก็ขัดข้องเพื่อให้สามารถที่จะให้ไปแก้แล้วก็ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในส่วนของตัวที่ได้บอกกันไป แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะด้วยเนาะหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปแต่จะรีบเไปหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ